แล้วผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับกลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันพฤหัส นะครับวันนี้นะครับก็เปิดเดิมด้วยนะครับ โดยล้อของ Toyota Fortuner นะครับตัวนี้เป็นตัว New นะครับก็เป็นล้อติดโฉมใหม่แหละนะครับเป็นขอบสิบแปดล้อหน้าเงานะครับตอนนี้เราพอมีของหาได้ นะครับก็เลยมาจัดโปรล้อพร้อมยางในราคาไม่แพง นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับได้ขอบสิบแปด แต่ก่อนเนี่ยเวลาคุณลูกค้าถ้าเกิดว่า อยากได้ขอบสิบแปดนี่ต้องไปตัว ที อาร์ ดี เท่านั้น นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีเป็นตัว standard แล้ว นะครับใส่ได้เลยนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับก็จะต้องมีตาโตโยต้า นะครับที่ล้อ นะครับชัดเจนนะล้อแท้นะ นะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับเป็นขนาดคอสิบแปด นะครับขนาดคอสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตสามสิบ นะครับอ่าล้อแท้เลยนะครับชัดเจนนะครับตัวนี้นะ นะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับสวยงามนะ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถโตโยต้าหกรูนะครับมาตรฐานทุกคันใส่รถตู้ก็ได้นะนะครับแต่ว่ามันจะมีรถตู้บางรุ่นที่ใส่ไม่ได้ไงสอบถามมาก่อนได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับก็ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตร ติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ